สวัสดีค่ะมื้อนี้ ขึ้นภูเก็บเห็ด ดอกแรกเห็ดผึ้ง ดึงมันขึ้นมาโลด อันนี้เห็ดอันนี้อร่อยนะ เนาะ
แกงเห็ดนี่ปุ๊บปุ๊บเลยนะนี่โอ้ได้นอน
อันนี้เห็ดหนาเละ เห็ดอีหยัง เดี๋ยวบางก่อนเห็ดอีหยัง เออกินได้บ่วะ เดี๋ยวดูก่อนเห็ดอะไรไม่รู้
ดอกเพาะ ใช่ไหม
เดี๋ยวดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
ไม่น่าจะใช่นะ
เออมันกินได้หรือเปล่า
บ่ได้
คิดว่าได้ไอโอเอาอยู่เนี่ย
โอ้มาสำรวจ
เออถามไอโอดู <laughs> เราไม่รู้จักเห็ดเนาะ
โอ้มาสำรวจมาเอาแล้วโอ้ อุ้ยอุ้ยน้องระวังไอ้สายไฟนะ เออ
คนละเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งอะไร
อันนี้เห็ดผึ้งนั่นล่ะ
เอาจับดูซิใช่ไหม
ไม่น่าจะ
มันเป็นเห็ดผึ้งอยู่แต่มันกินได้ปะล่ะ
ไม่กินอันนี้ไม่ใช่
อันนี้กินไม่ได้เหรอ
เออเราไม่กินนี่ไงข้างหลังเหลืองข้างบนฝา
ไม่ใช่เห็ดผึ้งเหลืองเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนี้พันเดียวกับเมื่อกี้เดี๋ยวนะลองดูก่อน อันนี้เห็ดผึ้ง
อันเดียวกัน
ไม่เหมือนตัวเหมือนเหรอ
เหมือนสิ
ไม่เหมือน จริงเหรอ
อันหนึ่งมันดอกใหญ่หนึ่งมันดอกเล็กก็ผึ้งหวานนั่นแหละ
ดูขาดิ
ใช่
ดูก่อนอ่ะ
ใช่ไหม
อืม อันนี้ใช่
เออ
อันนี้รู้ว่าใช่แล้วหน้าตาประหลาด
อันเดียวกัน
อืม
กินแล้วถ้าเหลือพรุ่งนี้ก็แสดงมันกินได้ ใช่ปะ
<laughs>
เห็ดอะไร เห็ดนี่อย่างบุ
เห็ดไอโอใช่ไหม
กินได้อยู่แต่มันแก่แล้วเนาะ
แก่แล้วไม่ต้องไปเอามันหรอกเสียดายมันตุ้มเอาตัดมาให้โอ
ถอน
ถอนแบบนี้เหรอ
ดอกน้อยแห้ง
โอมาโอ
เห็ดผึ้งเธอนั่นแหละ
ใช่ไหม
สวยอยู่ตัดขามันออก
ดอกเล็กเหรอ
ดอกเล็กใช่
อ๋อเห็ดผึ้งแม่มด
อ่ะ
อันนี้เป็นผึ้งหวานเหรอ
เออนี่ผึ้งหวานอันนี้เต็ดนะเนี่ย
เอออันนี้ทรงคืออยู่
<laughs>
อันนี้ผึ้งหวาน
ได้อยู่เนาะ
เออสวยด้วย
เนี่ยของแท้
พี่เอกเจอเห็ดเหรอ เห็ดผึ้งหวานเลยพี่น้องตัวน้อยหน่อยมันพอตะเกิดเนาะ
หัวก็ขึ้นเออ
เนาะสมัยพี่ย่าพ่อเกียงแซ่บ
ดอกงามอยู่เนาะ เอาได้มาแต่ใส่
เออดอกในน้ำ ได้มาแตนานละ
เดี๋ยวพี่เป็นนักลุ้นให้
เท่าปะ ได้อยู่เนาะเอาไปตากได้อยู่นะ
นี่
อู้
อุ้ยสวยด้วยนะ
มันได้อยู่นะ
เข้าไหมเนาะ
ไม่
ตาตา
เอายกขึ้นถ่วมหัวก่อนเอายกขึ้นอีก อ๋ออย่าบ้าเราไม่ให้ตัวเองยกเอาตัดขา
เราก็นึกว่าเอาหน้าเราด้วยเราก็นึกเอาหน้าเราด้วย
ไม่ นี่คือพูดใส่นะ โอ้ทำไมพี่เอกเก่งจังใจเย็นนะ
ว้ายใจเย็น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  มาล่ะไป
เออโอเค เห็ดผึ้งดำเหรอ
เฮ้ยมันคือใช่ตัวเอง
ผึ้งหวาน มันคือผึ้งดำเหรอหมวกดำเหรออุ้ยมันน่ารักอ่ะ
เออนี่ อันนี้หัวชมพู
อุ้ยอันนี้อร่อยเลยเด้นี่
เอออันนี้ผลหัวชมพูอุ้ยเลิศเลิศเลิศ
อ่ะตัดขาค่ะ
อันนี้เป็นเชื้อของปีหน้าเด้อเป็นเชื้อปีหน้าเด้อ
เธอมันไม่แมงอันนั้นบ่
ไม่มีเลยตัวนี้สวยมาก
ไม่เราถามว่าบนภูมีแมงบักเห็บบ่
อ๋อไม่รู้
มันจะกัดเฮาบ่
ไม่รู้อ่ะ ไม่เคยเจอ อุ้ยขวัญมันทวินเลยนะฮะสวยนะ
สวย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 ใช่น่ารักตะมุตะมิ
สวยนะ ตะมิ
มันยังดอกเล็กอยู่เนาะดอกหน่อยอยู่เนาะ
มากเลย
รู้สึกว่าตรงนั้นก็จะใช่โอ้ใช่ไหม
อยากให้ไปฝั่งนู้นแล้วไป
ก็จะแม่
มัน
นลกมันคักเนาะสู
ย่าเฮ้ยตัวเองนี่หัวชมพู
แล้วตัวก็ไปถอนหญ้ามันเอาแต่ดอกเห็ดส
ตัวเองดูย่าดิ ตัวเอง
ิ
ดูย่ามันดิ
เอ๊ะทำไมพี่ไม่เห็นอันนี้วะ
ก็พี่ไม่เดินมาตรงนี้เด้
นี่ ขวัญ
อ่ะตัด
อ๋อเห็นแล้วคิดว่าเป็นเห็ดไอ้นั่นเลยไม่ยุ่งกับมัน
นี่ไง
เออนั่นนะไม่เห็นแน่ เอ๊ะแสดงว่าไม่เห็น
ใช่เหรอพี่เอก
แสดงว่าไม่เห็นจริง
ไม่เห็นจริงอ่ะโกหกด้วย
โกหกตีได้ยัง
ตะกร้าพี่อยู่ไหนอะ
ข้างบน
เอ้า ไหนเขาลงมาข้างล่าง
<laughs> เอาแต่เห็ดไม่เอาตะกร้าลงให้พี่เอกด้วย
ว่าอ่ะเอาวางก่อน
เอามาดอกนี้นะคะ
เอาไปวางคู่กันไปวางคู่กันวางคู่กัน
อ่ะ
เมื่อถ่ายวิดีโอพี่ยา
นอนถ่ายเลยนะคะ <laughs> เบื้องหลัง <laughs> ทั้งนอนถ่ายทั้งนอนถ่ายทั้งนอน
พี่เอกถ่ายวิดีโอ พี่เอกถ่ายวิดีโอพวกหนูหน่อย
ทั้งนอนถ่ายทั้งนอนตัด
ป๊าป๊าเร็ว ป๊าถ่ายวิดีโอพวกหนูหน่อย เอ๊ ขวัญในที่สุดเราก็ได้แล้ว
แล้วก็เจอเห็ด
ในก็จะ
เออ
นอนกันเลยทีเดียวเชียว
สวยสวย ไปหาเดี๋ยวเขาจะเอาจะหาเบิดก้อนเฮาเดค่าเหรียญแต่อยู่นี่ อันนี้เพิ่งหวานได้เนี่ย
อันนี้เพิ่งหวาน
เออมันมีอยู่เนาะ แต่มันดอกเล็กเนาะ เพราะว่ามันฝนบ่ตกเนาะ
นี่
ผู้เก็บเนี่ยอุ้ยน่ารัก
<laughs> กำลังตะมุตะมิ
ตะมุตะมีน่ารักเลยเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
นี่
น่ารักเหมือนคนเจ็บ
<laughs> ฝนที่ตกอยู่ทางโน้น
เห็ดนั่นแหละ เห็ดอะไรแกะ ดูสิเพิ่งหวานเหรอ
ใช่ไหม
เห็ดอะไร
เดี๋ยวฉันข่าวก่อนนะ มันคือเห็ดอะไรนะดูสิ
ที่เห็ดเพิ่งหวานอยู่แต่มัน
เออเพิ่งหวานนั่นล่ะใช่ใช่
ไม่สวยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
มันแห้งอ่ะเนาะ
อืม
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่มะ
ไปผัดได้อยู่
เออ
พอแล้ว โอเคไม่สวยหรอกแต่เอา
ใช่ไหมอะไรคะ
เป็นเห็ดตะไคร้เหรอเห็ดอีหยังบ่รู้พี่น้องเต็มเลย
ใช่ไหม เออ
บ่รู้หรอกบ่รู้เฮาก็บ่เอา นี่
พี่ก็เอาไปตากแล้วอบ
พี่มันเถ่าแห้งเสาอยู่บ่
ไอ้น้าเอาไปเลย
ไหนไงดูสิงัดดูสิ
เอาไปอบน้องเอาไปอบ เดี๋ยวเคลียร์
โอ้ยมันไม่ได้แล้วค่ะคุณพี่
โอ้มันนุ่มแล้วเด้
มันนุ่มนิ่มแล้ว มื้อนี้มาเก็บทั้งผู้เลยบ่เคยมาจากเทียเพิ่นพามา เฮ็ดละโงก
ที่เห็ดรักแป้งหมูหนึงเลยคน
เฮ็ดละโงกไม่ยาเด้ <laughs> กินละตายเลย
ขวัญเลยมาทายหมูนี่นี่เด้อ
แต่อันนี้มันกินได้อยู่เด้เป็นเห็ดแครอทเด้เนี่ย แต่ว่าไปยากเปล่า
อ๋อ
งัดออกมา
ดอกว้าวนี่แหละเนาะ
ก็ใส่ถุงมือหน่อยค่ะ
ได้เห็นอย่างมันเหี่ยวๆเพิ่นมักคือหยังพี่น้องเฮา
มันถึงมันยังของจริงของสดมันบ่
มันจังของจริงของสด
อ่ะตัด
โอ้ยงามเนาะ
มากับปลายาเด้อพี่น้อง มากับหมู่หลายคนอยู่ป่านี่เพิ่งเคยมาเด้ตากล้องวะ แต่ปลายามาหลายเที่ยแล้ววะ
โอ้ยมามากเด้อปลานี่มันได้ย่างออกกำลังกาย
บ่ได้มาเด้มีลูกน้อยไปใส่ก็ยากตอนนี้ลูกใหญ่แล้วไปใส่สบา
เอาดอกนี้
ย สวยมากพี่นก
ไหนไหนไหน
ไหนก็มาสิ
อ๋อพ่อปูสิได้กินเห็ดมื้อนี้แหละ
ยังอยากได้ยังอยากกินอยู่แกงก็เนาะมีผักอีตูเด้แกงใส่ผักอีตู
อีนี่ เว้าคัก
ฮะ
แล้วคือสิให้เจียง
เอาเฮาก็ให้เพิ่น 3-4 ดอกเฮาก็บ่ต้องให้หลาย
มี ดเฮาบ่เข้าคักเนาะ มีดเฮาบ่เข้าคักเนาะ โอ้ยกระตากระขวม
โอ้ยลูกก็บ่ได้
เอามีดอกน้อยๆ
ไอ้
โอ้ยนี่เด้ดอกนี่เนี่ยกินมันดอกบักใหญ่ เดี๋ยวหั่นล่ะเดี๋ยวจะไปเบิ่งโอ้ยเอาบ่ได้
โอ้ยบ่ได้มันเอา
แม่มัน
ปาดรุ่นยายบุญเพิ่นเด้นี่ งามคัก บ่แม่นงามคักเด้เฒ่าคักบ่เอาเด้รุ่นนี้ มาเด้อเขาเจ็บหมดแล้วเด้อเอาตัดตัดพี่ตัด มื้อนี้มือตัดหลายเด้อมื้อนี้4 คน
โอ้สวยอยู่นะ
ตากล้องคนเดียวมือตัดคนเดียวนะคะ ตัวตากล้องคนเดียวมือตัด4
สวยอยู่นะเอาได้อยู่เนาะ
อุ้ยขาจัวเลยแหละ โอ้ยไก่ยังแม่นตัดออกหลายเนาะคุณพี่ สวยอยู่ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้มันเป็นเห็ดนาแหล่เด้ เป็นมูเลย นี่เห็นบ่ เห็ดนาแหล่นี่หลายแต่เฮาบ่เอาเฮาบ่กิน
สวยบ่แซ่บ จังไดวะ
สวยแบบนี้ก็เอา
เอาโลดสวยเป็น100 กิโลเด้
ขามันสวยอยู่หรอสวย100 โลนะคะ พี่จะตัดออกหลายๆค่ะฮอดบ้านของพี่ก็สิไปตัดมันอีก ไปทำความสะอาดมันอีก
เอาอะไรวะ
ไป
ไปเอานะ
พายังค่อยๆเด้อพี่น้องเอาดอกนั่นอย่าวิ่น เอ๊บดอกนี้สวยอยู่นะ
โอ้อันนั้นก็ได้แล้วเนี่ย
อุ้ยทำไมเก่งจังเจอเยอะ
มันเป็นหมูมันไหม
เจอนางงาม3นางงามดอกเล็ก
โอ้ยถ้านั่งลงไปอย่างนั้น่
ใช
จะขึ้นไหวไหมเนี่ย
อะ
โอ้ย
เอานางแบบเขามีมือตัดตั้งสี่วันนี้ตากล้องมืออันเดียว ดูท่าตากล้องหลวด <laughs> สามดอก
ไม่มีเพิ่มไม่มีหมู่บ่ ไม่ครบไป
ไม่เท่านี้ล่ะ
ก็สามคนก็โอแล้ว
เท่านี้สาม
ใช่ไหม
ใช่ไหมเอามารวมกัน
เอามารวมกันนะคะ
ก็
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ใช้ได้อยู่นะคะโอเค
ทุกคนอันนี้มันคือแมนเห็ดปวกฝรั่งบ่เนี่ย นี่ เขาไม่รู้จัก
เก็บกินได้แบบนี้
โอ้อันนี้เป็นผึ้งหวานเลยพี่ดอกกับพี่นี่ใช่
อ่ะใช่ไหม อ่ะโอเค งั้นก็เสร็จไม่ชุบเวลาแล้วเนาะ
ใช่อันนี้เป็นผึ้งหวานแต่มันดอกเล็ก แต่อันนี้มันเป็นเห็ดอันเห็ดผึ้งอัน เกาลัด ข้างๆกัน โอ้ยสร้างคนตัดได้มันตัดออกหลายเอาดอกนี้ค่ะ
สวยเนาะ
คนตัดนี่เป็นไทยกรุงเทพเด้ตัดเก็บเห็ดบ่เปลี่ยนเด้พี่น้องเด้อ
บอลา
มันคือป่าหญ้าเด้ ไอ้ไหนทำไมคนไม่เห็น
นะใช่ป่ะ
โอ้ย โอ้ยพี่มันเอาได้ไหมแกะเอาออกมาดูสิแข็งไหม
เออมันแข็งอยู่
เออได้อยู่ได้อยู่ไอ้โอชอบแบบนี้
ใช่ไหม เอามาดูเลย
ไหนดอกเห็ดพี่
เนี่ยใช่ไหม
พี่มันเป็นไม้ <laughs> ดอกเห็ดโอ้ย
อ้าว
ไม่มี
อันนี้เป็นเห็ดปีกนกเนาะ สวยอยู่นะพี่เอกได้สวยอยู่ วัยเกษียณแล้วใช่ปะ
นี่
จะได้แต่ขามันมั่งตัว
ได้ โอ้
โอ้เอาไปตากได้อยู่
ก็ ไม่ได้ขี้เลเด้อไม่ได้ขี้เลเด้อ
เอาไปตากได้อยู่เนาะ
ได้ไปตากแห้ง ยิ่งตากแห้งคือหอมเด้ไป
หันมาเจอดอก
อึ๊บตะมุ ค่อยๆเด้อตาลายเดี๋ยวท่านผู้ชมตาลายนะคะ
หัว อย่าตกเขานะคะ
ได้อยู่
เอาตัดขา
งามอยู่งามอยู่
ดอกน้อยอยู่เนาะ
ตะมุตะมิ
ก็ได้กันอยู่ว่าไม่ได้ก็ได้กันอยู่เนาะ
ตากแห้งแล้วเก็บไว้กิน จบ
อันนี้มันเป็นเห็ดผึ้งแม่มด โอ้ย หัวรถซ้ำ ดอกจุ่มๆบัดว่าได้เนาะโอ้ย
โอ้ตัวเองดูขาดิ
ตัวเอาลึกๆนะอันนี้มันขาต้องลึกๆแน่นอน
จริงเหรอ
ขามันสวยอยู่มอง คว้าลงไปลึก
ขาแนวบ่ให้ตอนให้งัดผัดงัด
คว้าลึกๆเห็นไหมเขาบอกให้คว้าลึก
ขาแนวตอนให้งัดสิไปดึงมัน
ไหนไอ้พี่เอกมันได้
อันนี้เราก็งัดดอกน้อยๆมันแตกของเราดอกบานๆนั้นมา
พี่ยาหนูเอาไม่ออก
ก็งัดด้วยสิ
เอามีดดอก ดอกมันงามเนาะ
นี่
นั่นไง
อ่ะ
ทำไมโอไม่เห็น
เอา
ฮะ โอ้ย
โอ้ยอวบมากเลยโอ
โอ้มีเพื่อนมีเพื่อนดิมีเพื่อน
อ่ะ ตัดขา
อวบมากเลย
โอ้ย
โอ้ขาก็สวยด้วยนะ
โอ้ยส่งเขาประกวด
เจอดอกเดียวสะอ้อนสะออน
ว้ายเพื่อน
ถ้าจะเจอตรงนี้ทำไมจะไม่เจอ
เพื่อนเธอจะกลัวอะไร
มีดมันคมคมๆเนาะ
พี่ยา
เอาดอกนี้ได้หน่อย
เฮ้ย ไหนๆก็มาแล้ว
<laughs> ดอกขี้เหร่
เนี่ยว่าอย่างสั้น
นั่งสินั่งก็เอาเด้อ
ดอกจุ่มๆมันเฮางัดมันแตกเขาก็ได้เดียว
เออเอา
ได้อยู่อ่ะ
บานๆมา
ไอ้นี่อันออกเอาไอ้ไส้มันออกอะ
มา
เดินไปแล้วก็เลย
เหรอ
ย่างที่ไหนขามเป็นโพรงมัน
งามอยู่ เอาได้บ่ โอ้ย แก่เกิน เมาดอกเป็นเสื้ออยู่นี่เด้อ อ่ะไปญาติตัด ขามันคือใหญ่แห้งแท้
มา มา
ปาดอุ้ยอย่าเก็บแบบนี้ทุกดอกเลย เนาะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเอาตัดขามดูสิ
ขาก็ได้เลยนะ
มันบ่มีห้อยหยังกินมันเลย
อันนี้มันคืออะไร
คือมันฉ่ำมากเลยมันดีมากเลยค่ะ
คือมันทำมากเลย
อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวเราแป๊บน้องขวัญไปดูให้
เออใช่เนี่ย
โอ้งาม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 คักโพดโพ
มันก่อนมา
ใช่อยู่ใช่แต่มันเล็กมากเล็กจนเล็กไม่รู้จะเล็กอะไร
ก็วันนั้นนะก็เรามากันก็เล็กแบบนี้แหละ
เอาโลด
เพราะเดี๋ยวมันจะก็จะเน่าใช่ไหม
เอา เพราะเราจะไม่ได้มาเลย
ใช่ไหม วันนั้นมาก็เป็นอย่างเงี้ยพี่เลยเนี่ย
อะไร
วันนั้นที่นกเห็นก็เป็นอย่างเงี้ยเอ้ยแต่นกก็ไม่กล้าเก็บ
ใส่ เบิ่งมึงดูเพิ่นตัดออกเบิดเลยตาดอก ขึ้น20สา
20เหรอ
20
ไม่ใช่30เหรอ
เอามืองัดออกเลยไหมคะพี่
เราเอาแงะอย่างงี้ก่อน เพราะว่าโดนดินแล้วมันแขยงมือเด้ เพราะว่ามันถอดถุงมือ
อ่ะตัดขา อ๋อคิดฮอดพี่แก้วเนาะเก็บเห็ดเนาะ ไอ้เออเรามาฮอดบ้านแล้วเดี๋ยวมันขึ้นเราส่งมาหาคนอยู่ว่าเราอยู่บ้านแล้วตอนนี้
เอาเหรอ
พี่แก้ว
ใช่เหรอน้องสามี
อ่ะพี่อาตัด
บอกอุ้ยอร่อยมากเลยที่รัก
มันมีหนอนเลย
โอ้ยมีดแม่พี่ยาแข้งส้นสวนมีดเจ้า
มีดฉันบ่เข้าตัว
มีดไม่ดี เห็ดเพิ่งอัน เห็ดเพิ่งอันอหย่างบ่ งามเลย เห็ดอีหยัง โอ้เห็นนั่นแหละเห็ดอีหยังบ่
แล้วมันก็จะเต็มเลยนะ
นะ
เออพี่ก็ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เหม็นกลิ่นกระเทียมธรรมดากลิ่นกระเทียมมันต้องเหม็นตามิอะไรนั่นนะ
เอาแกะ
เอา ไหมนก
พี่นกมาตัด
เอา
เฮ้ย
ไหนๆมาแล้วก็เอาเนาะ
มา กวนขุดมาแต่เลิกๆหมดแล้ว
เสร็จแล้วก็เด็ดหัวอู้สวยนะ
โอ้ ดอกละคำพอดี
สองคำได้ปะ
สดเลยใช่ไหม
คำเดียวซะ
ตอนนั้นเราก็เจ็บเห็ดผึ้งแม่มดอยู่ตรงนี้
อืม
เนี่ยถ้าเกิดฝนตกใหม่ๆแล้วมาเดินมันคงสนุก
ตะมุตะมีนะคะ
สวยอยู่
แก่แล้วดิ
มันแก่แล้วบ่
นี่แก่แล้ว
เอาดึงขึ้นมาดูดิโอ้ใกล้ๆซูม
อันนี้ได้อยู่
โอ้เราก็ไปหาเอาดอกเล็กๆอันเท่านั้น
ได้อยู่อันนี้ได้อยู่พี่อันนี้ได้อยู่
ไม่เอาละเอาดอกเล็กๆ
อันนี้ตัด
เห็ดม่วง เห็ดอีหยังบ่แต่ว่า เพื่อนว่ากินได้ แต่มันแห้งอ่ะ นะเก็บไปเพิ่น โอ้ยมุนเบิด ดึงขึ้นมามุนเบิด
นี่กรอบกรึบเลย
ใช่เหรอ
ใช่เพียงมูตรง ชัวร์
อ่ะเก็บมันยังดอกเล็กๆอยู่เนาะ เอาอยู่เหรอเล็กๆ
นี่อันนี้อ่ะ โอ้กรอบไม่ได้ นี่ โอ้ยหัวหัก หัวหัก
มา
โอ้ยหัก มันแห้ง แห้งโอ้ย
โอ้ยกรอบเกิน
ดังโป๊กเลยตัว
นี่อันนี้มันยังเล็กๆ
นี่ อันนี้ไม่เอามั้ยเล็กไปไหมขวัญ
เล็กก็ไม่เอา เพเดมูตง
เอามาโลด
จับปุ๊บก็แตกปั๊บเลยนะ
หักโป๊ะ
น่ะ เก็บเอาฝั่งนั้น เจอเพียเดมูตง นี่ เก็บช่วยนางหน่อย เต็มอยู่แต่ดอกเล็กๆดอกน้อยแห้ง
เปี้ยหมูตรงแหงเนาะ
คือจังว่าบ่แมนนี่แหละ
แม่น
เพียงมือตรง
มันกำลังขึ้นเล็กๆอยู่คือมันดอกน้อยแท้เอา
เออเล็ก
มันคือดอกบางแต่คือบ่คือบ่แม่นเห็ดป่าบ้านเฮา
โอ้ยนี่มันนี่ นอนกิน นอนกินหมดแล้ว
มันเป็นเห็ดภูเขาเป็นสิละ
เล็กเกิน
อุ้ยกรอบอุ้ยเน่า
เอาเก็บค่ะ
เก็บราคาเอาตรง
เอา
โอเค
ดอกได้อยู่เนาะ
สวยอยู่นะ
จ้าตัดขาเลย
อุ้ยจะเอาเขาหมกไว้ เขาบอกว่าให้หมกเอาไว้นั่น
เจอเหรอ
มือตรง
เห็ดนางลม ขางามบ่
ได้อยู่ ดอกสวย นางเอกของงามสวย
โอ้ย โอ้ยมันกลิ่นคักเนาะ เห็ดบุเรสิคะ ดอกใหญ่ด้วยนะคุณโอมองมาดู นี่ไงเห็นไหมมองไกลๆเห็นเปล่า
ฝ้าวแต่ฝ้าวแต่เดี๋ยวคุณโอมา
ฝากตากันเรื่อยๆไอโอสิมาหยาดเฮา
เดี๋ยวคุณโอมาฝ้าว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  พูดนะ
เฝ้าเฝ้าเฝ้า
รุ่นนี้ต้องไปตากว่ะพี่ยะ
อยากได้อ่ะ
ไม่
หาพี่ยะ พี่ยะอันนี้ต้องเอาไปตากบ่
บ่แจงก็ได้เนาะคุณโอเนาะ
หนูอยากได้
มา
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้จะ
Bonjour.
โมซู อันนี้มันเป็นเห็ดหนังแกะดอกบางไงเนาะ เห็ดภูเขามันแต่ย่านแต่ดอกไง อันนี้เห็ดโคกเหลียง เต็มเลย พูนไปหอดพุ่น อันแตกๆ นั่นสิมันอีหยัง คุณอยู่นี่ เห็ด นะ
เนี่ยก็ <laughs> สวัสดีค่ะ มาละ
สวัสดีค่ะ จบคลิปนะคะ
เฮ้ย สวยอ้าว
กลับบ้านนะคะ
จะไปจะตะบุตะมิ
สวยเนาะ เพกกินเลี้ยวเบิ่งดากเด้
ไม่เห็น